สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานบ้านและสวนนะครับ กับบูธ Masaru นะครับเครื่องมือช่างที่มีครบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่างงาน ดี ไอ วาย นะครับหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานงานสวนต่างๆเนี่ยก็มีนะครับ งานบ้านและสวนจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีบูธของ Masaru เราสามารถดูได้นะครับก็คือเสาที่ สามสิบเก้า นะสังเกตที่เสาที่ สามสิบเก้า เลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่า บูธ Masaru เนี่ยมีเครื่องมือช่างแล้วก็เครื่องมือสวนเนี่ยอะไรบ้างที่น่าใช้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนนะครับตัวอย่างของเครื่องมือช่างนะที่เป็นสว่านไขควงกระแทกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวบล็อกกระแทกก็มีนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับดีของตัวนี้คือสามารถที่จะ ถอดหัวได้นะครับเราใส่ดอกไขควงนะครับในการขันถ้าต้องการเจาะนะครับเราก็สามารถใส่หัว สว่านตัวนี้นะครับเพื่อใส่ดอกเจาะได้นะตัวเล็กนะครับน้ำหนักเบาใช้งานไม่หนักนะครับในงานช่างงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปในบ้านนะครับขันน็อตขันสกรูอะไรพวกนี้ตัวนี้ใช้งานได้เลยครบนะครับสามระบบเลยก็เป็นตัวนี้นะแนะนำให้ขึ้นขึ้นมาหน่อยนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ มีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ ครับอย่างตัวนี้เป็นตัว สว่านโรตารี่ไร้สายนะครับที่มีโหมดครบไม่ว่าจะเป็นเจาะ เจาะกระแทกหรือว่าโหมดโรตารี่รวมถึงการสกัดก็สามารถใช้ตัวนี้ได้มาดูในส่วนของโซนเครื่องมือที่เกี่ยวกับงานสวนกันบ้างนะครับอย่างตัวเลื่อยโซ่นะครับบาร์ขนาดแปดนิ้วนะตัวนี้ก็มีให้เราใช้นะครับหนักขึ้นมาหน่อยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เลื่อยโซ่บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วซึ่งตัวนี้สามารถตัดหรือว่าโค่นต้นไม้ได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างคุณสมบัติที่ดีของเขาดูครับตัวบาร์โซ่ตัวนี้มีขนาดเล็กมากมันทำให้เราใช้งานเกี่ยวกับ ในที่แคบๆได้ดีนะครับเนี่ยตัวนี้ผมลองใช้งานแล้วใช้ดีมากนะครับตัวนี้ ท่านใดมองหาเครื่องเป่าลมนะครับนี่เครื่องเป่าลมเครื่องเป่าใบไม้นะครับตัวนี้เลยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ เป่าลมได้แรงมากนะ นี่เป็นเครื่องตัดหญ้ามีมาให้เราเลือกใช้ถึงสองรุ่นเลยนะครับมีล้อมาให้เราด้วยนะเวลาใช้งานนะครับเราสามารถที่จะปรับเพื่อที่จะใช้งานร่วมกับตัวล้อ ในการตัดได้นะครับพื้นที่บ้านของเราเนี่ยเป็นพื้นหญ้าเรียบๆนะครับเราสามารถใช้ร่วมกับตัวล้อของเขาแล้วก็ตัดมันก็จะทำให้ความสูงของหญ้าเนี่ยก็จะเท่ากันเสมอกันแล้วเราก็ไม่ต้องใช้แรงนะครับหรือว่าต้องคอยยกนะครับตัว เครื่องตัดหญ้าเลยนะก็จะใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นพัดลมไร้สายตัวใหม่ของเขานะครับจะเห็นว่าเขามีการออกแบบในส่วนของไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยเป็นไฟวงกลมแบบนี้เลยนะครับ สว่างสวยงามนะครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึงสามระดับนะ นะครับของไฟแสงสว่างการปรับระดับความแรงของตัวพัดลมเนี่ยก็สามารถทำได้เอาจนถึงแรงสุดนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ด้วยตัวนี้นะครับเราสามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยเป็นที่ชาร์จชาร์จมือถือชาร์จ iPad อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเสียบที่นี่ได้เลยมีทั้ง Type A Type C นะครับ หรือว่าท่านใดมองหานะครับไฟสปอตไลท์นะครับที่สามารถเสียบแบตเตอรี่ของ Masaru ได้นะครับเราใช้งานได้เลยนะตัวนี้ใช้ในหน้างานที่แสงสว่างน้อยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดส่องสว่างในหน้างานได้เลย นี่ครับก็จะมีระดับให้เลือกใช้นะครับสองแบบนะ ส่วนของตัวบล็อกกระแทกเองนะครับก็มีให้เราเลือกใช้เนี่ยหลายขนาดหลายรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ห้าร้อยนิวตันนะครับตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมานะครับเนี่ยใหญ่ขึ้นมาจนแบบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันนะครับก็มีให้เราเลือกใช้นะครับในส่วนของบล็อกกระแทกนะ ไขควงกระแทกนะครับอีกหนึ่งตัวนะที่ผมบอกเลยว่าใช้ในการขันสกรูได้ดีมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานนะเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งรีวิวไปและใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ สินค้าตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นกรรไกรตัดแต่งกิ่งไร้สายนะครับของ Masaru นะครับการใช้งานก็สะดวกสบายนะครับเสียบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องเสร็จนะครับเวลาจะใช้งานเขามี safety นะเราไม่สามารถกดได้เลยอันที่เครื่องเขาจะทำงานนะครับเราต้องปลดระบบ safety เขาก่อนโดยการกดติดกันสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองแบบนี้นะครับระบบจะปลดล็อกก็จะสามารถใช้งานได้เลย นี่ครับแบบนี้นะครับ สินค้าเครื่องมือช่างของ Masaru นะครับรับประกันเนี่ยให้ถึงหนึ่งปีเต็มนะครับเฉพาะในวันงานบ้านและสวน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ท่านใดเนี่ยจะซื้อเครื่องมือช่างหลายตัวแนะนำให้ซื้อเป็นเซ็ต combo แบบนี้นะครับเขาจะมีเซ็ต combo เนี่ยให้เราเลือกซื้อเต็มเลยนะครับผมนี่ดูนะ หลายเซ็ตก็เมื่อเราซื้อครบนะครับตามยอดเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ สองพันห้าร้อย ได้หนึ่งร้อย สามพันห้าร้อย ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพันเนี่ยได้ถึงสองร้อยบาทเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นในวันงานบ้านและสวนนะครับ โปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับเมื่อเราซื้อครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ในการหมุนวงล้อรางวัลนะครับเพื่อลุ้นรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าได้รางวัลอะไรบ้างนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของวงล้อหมุนรางวัลนะครับเมื่อเราซื้อครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเมื่อเรามาหมุนตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นของรางวัลเพิ่มเติมไปนะครับ หรือซื้อครบนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับก็จะได้สิทธิ์ในการเลือกนะครับเป็นแก้วน้ำหรือว่าเป็นเสื้อรุ่นลาย Limited Edition เลยนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าท่านใดซื้อครบ สี่พัน เนี่ยก็ได้ทั้งแก้วน้ำแล้วก็เสื้อไปเลยนะครับก็ยังมีตัวโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับซื้อครบ ห้าพันห้าร้อย นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะได้แถมเป็นสว่านนะครับเปลี่ยนหัวได้แบบนี้นะครับนะครับครบ แปดพัน เนี่ยเขาก็สามารถเลือกได้นะครับระหว่างสองตัวนี้นะครับเป็น ตัวสว่านคัดนะครับทั้งสองตัวเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนโปรที่สองนะก็จะเป็น ตัวเครื่องมือช่างนะครับที่เป็นส่วนลดพิเศษเฉพาะในวันงานเท่านั้นเลยนะครับถ้าซื้อในออนไลน์หรือว่าซื้อตามช่องทางปกติเนี่ยจะแพงกว่านี้นะครับเนี่ยก็จะมีเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยให้เราเลือกซื้อนะครับเต็มเลยนะก็แนะนำว่าให้มาซื้อที่ในวันงานนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องมือช่างที่ใช้ในงานช่างงาน ดี ไอ วาย หรือว่าใช้ในงานสวนต่างๆนะครับก็ให้แวะมาที่ บูธเครื่องมือช่างของ Masaru นะครับที่งานบ้านและสวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับที่ฮเก้าถึงสิบเอ็ด นะครับ ของ Masaru ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ